ครับสวัสดีนะครับพบกับผมมิเลช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับกินข้าวน้ำกันครับบรรยากาศเสียงฝนตกๆอาจจะรบกวนเสียงให้ได้ครับเลยมาครับกินข้าวกันนะ ฝนตกหลายมือติดต่อกันแล้วน้องกสิลูข่าวเด็กเบิ่งข่าวอยู่นะครับว่าอำเภอทุ่งสงน้ำท่วมครับนะพายุเข้า แต่ว่าก็บ่แม่นเฉพาะอำเภอทุ่งสงหรอกว่าทั่วจังหวัด นครนะครับ แล้วก็ลามไปจังหวัดกระบี่จะมีก็ถึงหาดใหญ่แล้วครับน้ำท่วมนะ มาครับกินข้าวกันต้มหัวปลาจีนครับนี่อลังการมาจะว่า อ่า ต้มส้มหัวปลาจีน ว้าวโอ้เบื้องหนัง อืม เนี่ยของดี อืม อืม เวสะพุสะเวสะพุสะ <laughs> เคยเบิ่งว่า อันนั้นเป็นหมู่รุ่นเดียวกันกับผมนะคนนะ อืม อืม ว่ามันบ่มันปานใด หัวปลาจีน หัวปลาสวายก็มักอยู่แต่ว่ามันโพด อืม อืม จอด เปิดไฟเล่มเหรอ สุดยอดอืมเข้ากัน เละเท่าไหร่ ลองก็อุ่นสองเทียนึงคือเละแล้ว อืม มันคือแดงเลยวะ อืมสุกบ่เนี่ย คือแดงด้วย <laughs> อืม เข้ากันเลยครับ ว้าว อืม อืม แซ่บหลายครับ เนื้อมันก็มีเลยแต่บ่ซื้อมากิน กินเด็ก มากินกระดูกมักมั่งหัวมัน นี่ อุ๊ย กินเจ้าจังหน่อย อื้อหือ ควรใช้จักรยานในการรับชม อืม บางคนอกหัก ไปกินเหล้าวะติ <laughs> อกหักคือบ่กินปลามันเลยฉลาด อืม อืม เนื้อมันหวานเนาะ อืม เลยลืมไป อืม สุดยอด เรารู้มันสุกบนฟังนี่ อืม อุ้ย อืม อืม ยังแดงเลย เสียบแต่ว่า อืม อืม กินตามัน กินตาบำรุงตา อืม อืม เดี๋ยวส่วนนี้ผมว่าต้องต้มใหม่ เพราะมันยังแดงอยู่ มาครับมา ไปต้มใหม่ละ เมื่อกี้มันบ่สุกได้ นะว่าบ่ถึงไฟบ่นี้มันสูง อืม แก้มมัน แก้มมันของแซ่บ อืม อืม อากาศหนาว ฝนตกปอกแป๊กแป๊ก เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย อืม อืมเนาะ อืม อืม อุ้ย เนื้อมันมีความหวานนิดๆนะ อืม อ่า เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณโดเมนขอบคุณใจแล้วพบผมใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ เดี๋ยวขอมั่งหัวอันเบิดกัน